เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Beyond Blue กันนะ ก็เป็นเกมที่ได้แจกฟรีไว้ใน Epic Game นะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มัน เออเลิกแจกยันนะ เออ แต่ผมมารับไว้ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่มีอะไรนะ แต่พอผมลองเล่นไปเล่นมานะ มันแบบ เพลินเฉยเลย เออ ก็เป็นเกมแบบสำรวจโลกใต้ท้องทะเลธรรมดาเลยนะ เออ เราจะได้รับบทเป็นคนนี้แหละนะ คนนี้เลย นะที่เราจะต้องสำรวจสัตว์โลกใต้ท้องทะเลนะ ในมหาสมุทรว่ามันมีอะไรกันนะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะ ซึ่งผมก็ได้เล่นไปแล้วนะ อืม แต่เดี๋ยวผมจะ มาลอง new game ให้ใหม่นะ โอเคไปะ เดี๋ยวมา new game ให้ใหม่เดี๋ยวเป็นไง ผมแค่เล่นแค่ไปแค่นิดเดียวเองนิดเดียวนิดเดียว เนี่ย เขา
Day one, submerged atoll, Western Pacific.
เดี๋ยวเขาจะบอกว่าวันแรกใน การดำน้ำนะ
It's great to be diving.
เออบาบาบา บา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 
I'm anxious to find our sperm whale family and look in on our mother-to-be.
นะ เราตั้งใจ ที่จะหา
I'm also excited to test out Andre's new tech.
สเปิร์มของ วาฬนะ อืม
Ocean X is expecting a huge audience.
ของ แม่ Ocean X ก็คือเป็นแบบ อืม เป็น เอ่อ เป็นเจ้าแรกที่แบบมีการ live stream กันอยู่ด้วยนะ โอ้โห สุดยอดไปเลยไหมล่ะ อืม โอเค เป็นไง อย่าไปลองดูกันเลย นั่นแบบมีการ live stream ว่าแบบ เออ เนี่ย เรามีอย่างนี้อย่างนี้นะ ในใต้ทะเลเรามีอย่างนี้ นี่นี่ก็ฉลามเว้ย แต่ภาพสวยมาก ภาพสวย อืม อย่างที่บอกนะตอนแรกผมก็นึกว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไร
I'm in and okay.
ฉันก็มาฉันโอเค โอเค เขาจะเขาก็จะสอน คร่าวๆเป็นไงมั่งสูตรอ่ะ
Hey, Mirai, how's the new suit?
Nice. A bit itchy, but I've had worse.
อื ม
How are you breathing?
Breathing easy. This rebreather is amazing.
หายใจเป็นไงมั่งโอ้ ง่ายเลย
Feels like I'm free diving.
สุดยอดไปเลย
A genuine compliment. Should have caught that on the live stream.
Uh, give me a few minutes. I want it to be amazing, and I'm still getting used to this A R visor.
เออแล้วเป็นไงนะ อ่า เดี๋ยวเขาจะสอนว่ากดคลิกขวานะ แล้วก็สแกนในการกดคลิกซ้ายค้าง นี่มันก็มันก็จะสแกนนี่นะ แล้วมันก็จะไปอยู่ใน
Done. How many scans before the A I is
ล็อก นะ นี่ อย่างตัวนี้ที่เราสแกนมามันเป็น ชิวชิวเลนชิวอะไรสักอย่างของ devil ray นะ คือปลากระเบนนั่นแหละ อืม นั่นแหละ ก็เป็นสัตว์ โอ้โห อะไรเยอะแยะไปหมดเลย คำอะไรไม่รู้นะ โมบูล่าทาราทาราพาคาน่าอะไรวะเนี่ย เออ เอลลัสโมบรันชีไมโลบันโอ้โห คำศัพท์แบบสุดยอดคำศัพท์อ่ะ อ่า นี่ก็จะเป็น map เฉยๆนะ ไม่มีอะไรมาก โอเค เราไป ดูกันก่อน
trained on a creature?
It will vary. There are many factors that affect the confidence level of a match.
นะ อืม
So you don't know. Got it. Now point me to the buoy so I can try the hydrophones.
เดี๋ยวสแกนได้เรื่อยนะ เออ
I want to make sure all the tech is working before we stream.
เราเจอตัวแล้วเราก็สแกนไปเลย นะ กดชิปเพื่อว่ายน้ำเร็ว อ่านี่
Irina, how you feeling?
Haven't thrown up today.
Well, it's still early.
You gonna be okay with the live stream?
Hmm. I may let you do most of the talking.
เป็นไง มั่ง live stream อะฮะ
Once you reach the buoy, you can triangulate the sound of any animal.
โอเคอยู่ โอเค
Clever.
Thank you.
ฉลาด นี่เราเจอแล้วก็สแกนนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็สแกนได้หมดเลยนะเว้ย เออ นี่นี่สแกนก่อนสแกนก่อน ปั๊บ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 อ่า เราก็ได้ตัวใหม่มาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะ มันก็คือ Spendish คืออะไรวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ Spendis of National อะไรสักอย่างนะ <laughs> เป็นคำที่แปลกประหลาดมาก
That's close enough. You can use your dive watch to control the buoy from there.
โอเคโอเคเราพอแล้วเราพอละนะเขาก็บอกเราขึ้นไป โอเค
Refresh me on the controls.
Move the targeting circle around. Each sound will get louder when you are close to locking in on an animal's location.
อันนี้มันก็จะให้ หาอย่างเงี้ยนะแล้ว กด F เหมือนแบบ tag tag tagging tagging เออ tagging นี่เราได้สามจุดแล้ว
Mirai, if you're okay, I'm going to start the live stream.
โอเคฉันจะ เริ่ม live stream นะ
Let's roll.
เอาเลย
Welcome to the Ocean X live stream.
ยินดีต้อนรับสู่
I'm Doctor Mirai Soto, and I'll be your eyes and ears on this expedition.
Ocean X Live Stream ฉันคือ ฉันคือด็อกเตอร์มิรันดา
I'm joined today by two colleagues.
วันนี้จะพาไปดู
Hello, I'm Andre.
เออ นั่นแหละ
Hello, everyone.
สวัสดีทุกคน
I'm Irina.
ฉันอิลิน่า โอ้ว้าวกด M เพื่อชมแบบนะโอ้ทุกคนดูสิ โอ้ my god สแกน เล
Looks like we've got our first singer.
ย
Fantastic. Hopefully on your next dive you can record his song to compare with other humpbacks in the area.
fantastic
Fun fact, in addition to being an engineering whiz, Andre
เป็นไงเราโอ้โหโหไกลอยู่นี่โอเค
is quite the musician. Are you still writing music?
Not for years.
Dry spell?
More like raising teenagers.
โอเคเราก็ว่ายไปก่อนนะ เออเขาก็พูดอะไรกันไม่รู้นะ นี่แล้วก็สแกนได้เรื่อยนะ สแกนได้เรื่อยเลยอ่าวาฬเหมือนเราจะมีเป้าหมายแล้วล่ะคือไปหาสเปิร์มของวาฬตัว เมีย
That looks to be a sperm whale. I think I saw this bull from the sub.
อืม
I wonder how far he's traveled.
โอเค
Once we have a reliable I D on him, I'll see if anyone has tracked him before.
สวยงา ม
Nice.
โอ้โหโคตรลึกอ่ะ ดูดิโอ้ชอว้าดีนะ เพลินๆดีเพลินๆดี เนี่ยสแกน dolphin ห้าตัวเห รอ
Don't get too jealous, folks, just 'cause I'm swimming with dolphins. My grandmother always warned me that although they're cute, they can also be pranksters.
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไปใกล้ไปใกล้
And today, also very noisy.
Can your A I parse through all those sounds?
โอเคเหลืออีกสอง ตัว
Not using this scanner.
โอ้ผมชอบมากเลยมันมันเพลินดีมันแล้วมันได้สำรวจอะไรที่เรายังไม่รู้ด้วยเว้ยเออ นะ มานี่จะไปไหน โอเค นี่ตัวอะไรวะเนี่ย เราไม่รู้แล้ว เราไม่รู้อะไรเราก็ดูนะ ดูไงวะ อ่า นี่ อ่าโหมันคืออะไรวะเนี่ย parrot fish คืออะไรก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ มั่วซั่วหมดเลย เคเหล็กตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ไหนวะเราต้องไปหาตัวหนึ่ง มีเสียงด้วยอ๋อนี่ไงนี่ไง
Done. And maybe next time I can weigh in before on the number that we need to scan.
เรียบร้อย
<laughs> As I mentioned, the confidence model is complex. You just want to find the whales.
อ่า หาวานอีกละ
Guilty.
Hey, Mirai, I'm seeing alerts on the South Buoy if you want to pull them down.
โอเคเข้าไปกลับไป
Okay, let's see what mysteries this buoy unlocks.
โอเคปะโอ้ยร้อยเมตรได้เหรอ สแกนยังสแกนแล้วโอเคผ่านนะใครสแกนแล้วผ่านครับใครสแกนแล้วผ่านนะ อันนี้เป็นซับเฟียเลนาบาลาคูดาบาลาคูดาปลาบาลาคูดาโอ้ my god บางชื่อบางคำมันก็แบบอืมนะแต่สวยมากเลยเว้ยแหลกๆปะแหลกนิดนึงปะไม่เป็นไรหรอกเนาะเพื่อความสวยงามนะสวัสดีอันนี้น่าจะเป็นวาฬวาฬอะไรวาฬหัวทุยวาฬอะไรเขาเรียกวาฬอะไรเออใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะนะแต่มัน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 ไม่ได้แบบมันไม่ได้มันมันไม่ได้อะไรมันมันเพลินอะเออก็เลยอยากนำเสนอหน่อยโอเค tracking นะหรือเราเจอสัญญาณอะไรสักอย่างโอเคอุ้ยอย่าร้องดิโอเคสามที่นะมีอีกปะมีอีกปะโอ้โหสี่ที่ให้ตายเถอะ
Uh, what does that sound?
เออนั่นมันเสียงอะไร นะ
Did I break something?
ฉันทำอะไรพังเหรอ
Uh, I've deployed acoustic modems to transmit from other sensors.
อืม
For those of you who have no idea what he's talking about, he means we use sound to transmit data,
สแกนไหม สแกนก่อนไหมสแกนก่อน
so we can have Wi-Fi in the ocean.
เฮ้ยมา สแกนก่อน ไม่สนไม่สนในเรื่อง
Impressive. What kind of bandwidth do we get?
Hmm, like nineteen nineties dial-up. Dolphins are having a play date.
อะไรอ่ะ โอเคหยิบขึ้นมากิ่งไม้เหรอเอ๊ะปะการังเออสักอย่างน่าจะกิ่งไม้สักอย่างปะการัง
Hey guys, can I take a turn?
เอ้ยจับมันซะให้มันนี้นะวางให้มันจับให้มันกัดน่ารักนะน่ารักดีอืมไม่น่ากลัวดำๆวะช่าง
Well, you don't see that every day.
โอ้ยยังไม่ได้เห็น มันไม่ได้เห็นทุกวันนะเนี่ย
At least I don't.
Frankly, neither do I.
อืมช่างเหมือนกันอะโอเคเอ่อไปหาไปหาปลาก่อนแล้วกันนะสแกนยังใครยังไม่สแกนเอาเอาบัตรมาดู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 เออสแกนแล้วไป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 ใครสแกนแล้วไปสแกนไว้ก่อนสแกนไว้ดูนะเผื่อใช้ว้าว
Ooh, company.
โอ้ยสัตว์
Unbelievable. That sounds too close to be outside the research zone.
ไม่อยากจะ เชื่อเลยเสียงมัน อยู่ใกล้มาก เลย
One of the waypoints went down. Do you think that's related?
Yeah, probably.
Red light must mean a serious alert.
อืม
Yeah, dead battery.
สัญญาณแดงเหรอคืออะไรวะ โอ้โอ้หมึกหมึก
Whoa, octopus. I think it went in that cave.
โอ้ปลาหมึก มันเข้าไปในถ้ำแล้วอ่ะ
I'd like to go in that cave.
เดี๋ยวฉันจะตามไป นะ
Let's be real. There's no way I'm not squeezing through here to follow that octopus.
อืม
We'll definitely want to practice diver rescue at some point.
เราก็ตามมันไป
Well, maybe.
Mirai, please be careful.
มิล่า ระวัดระวังตัวหน่อย เหมือนมันจะแบบแคบอะไรอย่างงี้มั้ง อืม แล้วก็หาปลาหมึก ซึ่งมันก็อยู่นี่นะ ฮัลโหล สแกน
Hey there. Sorry to spoil your hiding place.
อืม แต่เห็นบอกมีสองตัวนะ อีกตัวหนึ่งมันจะอยู่ไหน ใช่ไหม หาไม่เจอกัน โอเค เราก็ออกไปนะ คลิปนี้มันเพลินนะ คลิปนี้มันเพลิน ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร นะ ดูเพลินๆไปนะ สำรวจโลกใต้ท้องทะเลเราที่อาจเราอาจจะไม่เคยเห็นนะ ไหน ใครยังไม่ตรวจบัตร ตรวจบัตร ตรวจบัตร ขอตรวจบัตรหน่อย ขอตรวจบัตรหน่อย ตรวจบัตรหน่อย โอเค ตรวจบัตรแล้ว สุดยอด โอ้เต็มเลย อันนี้เป็นฉลามเนี่ย เออ พวกฉลาม โอ้เต็มเลย โอเค โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปตามสัญญาณต่อนะ สแกนนะครับ อย่าอย่าเพิ่งหนีครับ อย่าอย่าหนีครับ อย่าหนีครับ โอเค ขอบคุณครับ หึอยู่ไหนเนี่ย สแกนยัง สแกนยัง ใครยังไม่สแกน ขอบคุณครับ สวยมากเลย ผมแบบอยาก อยากไปแบบ อยากดำน้ำแบบนี้มากเลยแบบ ถังออกซิเจนกูไม่สนนะไอ้เหี้ย แต่มันมีจำกัด แต่ เอ้ย แต่มันไม่มีจำกัดด้วย เออ ไม่สนอะ เออ โอเค สปิมดาวไป
The biochemical emittance triggered this whole area.
โอเค แล้วก็เจอแท็กอีกอัน
Because of me. Not because of me,
นะ เป็น แท็กเซนเซอร์
but because I configured the sensors to detect stress in the coral population.
Okay, let's find out what's causing that stress.
Mirai, please collect biosamples from any of the distressed corals.
แล้วก็ติด
Happy to oblige.
For those watching,
คืออะไรก็ไม่รู้ นะ Bio Symbol
these sensors help us understand what leads to resiliency in corals so we can help breed it into other species.
ตัวอย่างอะไรสักอย่างวะ ตัวอย่างอะไรสักอย่าง นะ โอเค นี่มีแค่สองตัว เราก็ว่ายขึ้นไป โอเค อีกอันหนึ่งอยู่นี่ ใช่ไหม มันไม่ใช่เหรอ อันนี้ปะวะ อ๋อ อันนี้ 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 ปึ๊บ อีกอันหนึ่งก็น่าจะอันนี้ปะวะ เออ โอเค ครบ Easy game Easy life มากๆเลย
Done.
เหมือนเป็นการทดสอบอะไรสักอย่างนะ Bio Simple
Mirai, sperm whales. And they must be your pod because I have a tag signal that is definitely ours. Pushing the waypoint.
เป็นตัวอย่าง
On my way.
อย่าง อืม เราไม่รู้เรามันยังยังไม่สนในเรื่องมากนะ เรามาดูความ สวยงามก็พอ
I'm hoping to reconnect with the sperm whale family, whom I have been tracking for years.
นะ แต่เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะ
I'm excited to check in on our mother-to-be.
โอเค ไหน ใครยังไม่โดนตรวจบัตรครับ ขอตรวจบัตรหน่อย ตรวจแล้วนะ โอเคโหดูดิ คืออยาก คือชอบมากเลยดูดิ ดูบรรยากาศสิ ดูความสวยงามนั่นสิ ถ้าโลกเราเป็นอย่างนี้เนี่ย กู กูจะดำทั้งวันเลย กูดำแม่ง กูจะนอนอยู่ในนั้นเลยนะ โอเค เขาบอกเขาให้ไปหาสเปิร์มของวาฬอีกนะ สแกนบัตรนะครับ โอเค ขอบคุณครับ ชิวๆชิวๆว้าว โอ้โห โอ้โห นี่เพิ่งกลับ นี่เพิ่งเล่น เล่น เล่นอีกรอบเนี่ย แม่งกูยังตื่นเต้นอยู่เลย
Mirai clearly has a fondness for these creatures.
สแกน เป็นครอบครัวกันนะ
She's almost silent.
เออ พวกนี้
Right. Let me finish scanning them all. I still don't see our pregnant mother.
ครบ ว้า
Done.
ดูใกล้ดูใกล้
Good. Everything all right?
I am now.
ว้า
Look.
นั่นสิ
Our mommy whale has delivered.
โอ้โห
Everyone say hi to her beautiful one-ton baby girl.
แม่ของ วาน นะ
Is she okay?
ไปส่ง
Right.
แล้วก็ลูกวาน
She's nursing. I just wish all of you could be here for one second.
อืมฉันขออยู่นี่สักแป๊บหนึ่งนะ
Amazing.
สุดยอดมากเลย
That is the end of our stream.
โอเคจบการ
Like, share, comment.
stream เพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์
Remember,
กดแชร์ กด subscribe กดคอม
we need you.
เมนต์กันนะ
All of us down here.
จำไว้อะพวกเราต้องการคุณนะ Love your mom มันรักแม่ของคุณนะ ดีต่อเพื่อนบ้าน เรียนรู้จากแม่ปู่ย่าตายายของคุณ อันนี้ก็เป็นคำสอนจากอะไรก็ไม่รู้นะเหมือนกัน อืม โอเค อันนี้คือจุดที่ผมเสร็จแล้วนะ เออ เออ ปิดได้เว้ย <laughs> อย่าอย่าติดลิขสิทธิ์นะ โอเค นี่คอลเลกชันโห เอาเลื่อนไม่ได้วะ ไอ้ห่า อ๋อ แล้วกดอันนี้ได้ รอเลื่อนได้ อ๋อยะ เฮ้ย มันมาเป็นงี้เหรอวะ อันนี้เนี่ย Silent Lock คืออะไร อ๋อ อ๋อ โอเค มันให้เลื่อนใช่ไหมอ๋อ ให้เลื่อน โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะ อืม เดี๋ยวมันเสียเวลา โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ นี่ เฮ้ย บอกเรา เราจะได้บังคับยานนะ เฮ้ย ผมย้ำอีกครั้งนะตอนนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลย อะไรวะเนี่ย คอหาแอนดริว ชนิซีโอ้โห อะไรวะเนี่ย ทีมไฮไลท์ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ เจ็ด อะไรวะเนี่ย เอ่ออ่ะฮะ กด
Hello, Mariah. Thanks for checking in.
Hey, Andre.
Nice dive. How are you feeling?
เป็นไงบ้างอ่ะ
A bit tired, but I can't wait to get back out.
เออ เหนื่อยนิดนึง อ่ะอืมแต่ฉันต้อง
Can you believe we found the family on the first dive?
รีบกลับไปพักนานไม่ได้
And they have a new baby girl.
I know. Well done. Feeling settled in the sub? Has everything tested out?
หมายถึงลูกวาฬเหรอ test จะ test ไปก่อน กดอะไรวะ
Tess? Mm, I knew I forgot something.
test อืมฉันว่า ฉันลืมอะไรบางอย่าง
This solo sub-test makes me nervous. We're definitely fitting it out for two pilots next time.
อืม อ่า volunteering คืออะไรวะ อืม ลองตอบไปตามนี้ ก่อน
Are you volunteering?
Not if you're choosing the playlist.
Snob. I think Irina was enjoying my tunes quite a bit on the trip out here.
No comment.
No comment
So, I have something I know you'll want to see.
ฉันมีบาง อย่างที่นายต้องรู้
It's what the live stream saw of A twelve and her baby. I didn't think you expected her to deliver so soon, though.
อ่าฮะ
I thought she had more time given her weight, but it was hard to know for sure.
Hmm.
What's the hmm about?
Just noting her low weight.
<laughs> เออคืออะไร อ่ะ
Also wondering when you'll find the rest of her pod. Maybe they were diving.
โอ้
I'll find them. Hey, I was thinking we should name the baby whale Andrea.
ฉันจะหาเขา เออ ฉันตั้งชื่อลูกว่าแอนเดรียได้
She has your kind eyes.
ไหม
And my bald head.
<laughs>
No, I'm putting her in the sim as A seventeen.
อ่า ซิม เอสเซเว่น
Ugh, you're so sentimental. Hey, where's Irina?
อ่ะแล้วอารี น่าอยู่ไหนอ่ะ
Probably on the head throwing up.
อืม อ่า โอเค หามาอารีนา
Seriously? No, seriously, what's she working on?
จริงเหรอ ไม่อย่างดี
She's reading a brief about that deep-sea mining impact study.
อืม
Okay, I definitely don't have time to get into that with you. I gotta call my sister.
No problem. Send Ren my best.
I will.
I will โอเคอ๋อคอหา มีคอหาเบนด้วย แล้วออกได้ไหม โอเค นึกว่าจะให้ขับยานปะโถ อะไรวะ แล้วออกได้ไหม ออก ออกยานเลย ไม่อยู่แล้ว อยู่ทำไมวะ อ่ะ คอมพิวเตอร์เซชัน โอ้ย แม่งเอ้ย กูต้องคุยกันนั่นอีก มา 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 คุย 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 คุยจบ คุยจบไปเลย มาคุยกับเบนนี่แหละ
Hey, girl. Aren't you supposed to be twenty thousand leagues under the sea?
เฮ้ยหญิง
I am. I'm calling from the sub.
ฉันกำลัง
That's crazy.
มันอะไรที่บ้ามากเลย อ่าอะไร stream อ่ะ
Hey, did you show Nana my live stream tonight? School's great, thanks for asking.
อืมขอบคุณที่ถามนะ อ่าอ่ะอ่ะนายไม่ถามฉันกลับหรอ connect อ่ะ
Concert great too? Saw your friend's post.
คอนเสิร์ตเป็นไงบ้างอ่ะ
<laughs> Bish, girls gotta take a break sometime. Hey, check this out.
อื ม